นะสีแดง มันจะค้นหา HP 175นะทุกคน นี่เจอแล้วทุกคน <coughs> ต่อไปเราก็กดรูปดินสอข้างๆรูป เป็นขยายนะทุกคน ให้เปลี่ยนเป็น 175 เป็น 414 นะทุกคน แล้วกดคำว่าใช่นะทุกคนนะ แค่นี้ก็เปลี่ยนแล้ว ส่วนต่อไปเราก็หาคำว่า 5,500 นะทุกคน 5,500 5,500 นะทุกคน กดค้นหาใหม่ข้างซ้าย <coughs> มันก็จะเจอนะครับผม ให้เราเปลี่ยน 5,500 เป็น 8,000 นะทุกคน พี่จะทำรอบ 8,000 เป็นรอบที่นิยมที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะทุกคน ส่วนต่อไปก็จะ รอบ torque นะทุกคน เอาเปลี่ยน torque จาก 2,260 นะ เราจะเปลี่ยนรอบ torque ด้วยเพื่อความแรงนะทุกคน ค้นหาคำว่า 260 ไปนะทุกคน 260 นะ ต้องพิมพ์ให้ถูกเท่านั้นนะทุกคน ไม่งั้นจะหาไม่เจอ <coughs> เปลี่ยนรอบ torque ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 2645 นะทุกคน torque หนักๆเลย นี่เครื่องมันจะดีดเห็นไหมทุกคน นี่พอเราเปลี่ยน torque ใหม่เห็นไหม เครื่องจะดีดทันที แรงมาก แล้วก็เปลี่ยนรอบ torque หลัง torque ก็เป็น 1,400 ตัวนี้ <coughs> ให้เปลี่ยนเป็น ให้ใส่ 1,400 นะทุกคน เปลี่ยน 1,400 เป็น <coughs> 799 นะทุกคน เปลี่ยนจาก 1,400 เป็น 7998 นะ รอบมันจะไม่ มันจะลงตัวเห็นไหมทุกคน รถมันจะไม่ มันจะวิ่งออกทุกคน ถ้าใครอยากเปลี่ยนเบรกนะทุกคนเนี่ย เบรก 1,500 ใช่ไหม ให้เรากดเข้า GG แล้วก็ค้นหาคำว่า 1,500 นะทุกคน นั่นก็คือเบรกนะครับ อยากให้เบรกดี เราก็เปลี่ยนเบรก ค้นหาไม่เจอไม่เป็นไร เราเข้าไป พอเราเปลี่ยนตัวเนี้ย 4 ตัวเนี้ยเสร็จนะทุกคน ให้กดคำว่า reset reset นะ มันก็จะมาแล้วเห็นไหมทุกคน มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ทำไมไม่มาล่ะ อ๋อ เหมือนพี่ไปทำผิดนะทุกคน แต่ก็ทำตามเมื่อกี้แหละทุกคน ก็จะได้แล้ว เหมือนพี่ไปทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ตัวเนี้ย มันหาไม่เจอไงทุกคน แล้วมันก็รวน GG มันรวน เห็นไหม หาไม่เจอ เราเอาเข้าใหม่ reset หาไม่เจอ เหมือนค่ามันเปลี่ยนนะทุกคน ก็กดเข้าไปที่ถังขยะ <coughs> ลบแล้วก็ทำใหม่ ไม่เป็นไร โอเค ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน คร่าวๆเนาะ แอป GG อ๋อ เมื่อกี้พี่ลืมกดตรงนี้นะทุกคน กดที่มุมบนซ้ายใช่ไหมที่เป็นรูป เส้นๆนะทุกคนเนี่ย กดเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้านี้ กดคำว่าเลือกความจำนะทุกคน แล้วติ๊กออกให้หมดเลย พี่ลืมบอกตรงนี้นะ ติ๊กออกให้หมดทุกอันเลยฮะ แล้วก็มาติ๊ก2อันล่างนะทุกคน อันเดียวก็ได้นะ ตัว X อะ XA กดบันทึกนะทุกคน กดค้นหาใหม่แล้วก็ทำใหม่ดูนะทุกคนนะ 175นะครับ ค้นหา เอ้า เหมือนแอปมัน error ทุกคน จริงๆแล้วมันทำยากมากนะ มันไม่เหมือนเดิมไง ที่พี่บอกว่าบั๊กมันทำไม่ได้แล้ว step ก็ทำยากนะทุกคน เกมมันจะกลับมาแบบ original คือไม่มีบั๊กไม่มีโปรแล้ว มันเริ่มปรับปรุงแล้ว ใครบั๊กใครโปรมันปรับแบนหมด พังหมด GG พังหมด พี่บอกแล้วว่าให้เล่นรถเดิมๆกันนะทุกคน <laughs> อย่าไปทำเลยนะ <coughs> แบบว่าแบบมันยุ่งยากมากบอกเลย แล้วแบบว่าอันตรายอาจจะโดนแฮ็กได้นะทุกคนนะ เนี่ยตอนเนี้ยนี่หาไม่เจอแล้วก็ทำไม่ได้นะทุกคน ทำยังไงก็ทำไม่ได้ เพราะว่าแอปมันแบบเหมือน มันแก้แล้วอ่ะ มันแก้ GG แล้ว แก้ ไม่ให้บั๊กไม่ให้โปรแล้ว แต่ก็ดีนะทุกคนเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้น โอเค ก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็พี่จะเล่นรถเดิมๆแล้ว ต่อไปนี้นะ ก็คงแบบจะเจอแบบลุงชาโดที่แบบขับรถ EK เก่าๆเน่าๆสักคันนึง ก็เดี๋ยวเจอกันในเกมนะทุกคนนะ พี่ก็จะมีงานจัดแข่ง EK นะครับทุกคน สำหรับแบบคนเล่นผู้เล่นใหม่เนาะที่แบบ กำลังสู้ชีวิตแล้วก็แบบ roleplay หาตังแต่งรถอยู่นะทุกคน เกมมันจะสนุกนะทุกคนแบบถ้าเราไปแบบโกงปั๊มตังอะไรเงี้ย เกมมันก็จะเถื่อนไปเลย ความสนุกของเกมมันจะหายไปเยอะมากนะทุกคน โอเค ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน เดี๋ยว ถ้ายังไงคืบหน้า GG ยังไงก็จะมาบอกใหม่นะทุกคนนะ ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กด